สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม สู่ผู้สู่คนเลย อยู่กับช่องลูกอีสานคนบ้านเจียครับ มื้อนี้กะ ช่วงนี้ครับ บ่แม่นมื้อนี้ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปหาเก็บเห็ดครับผม เพราะว่าในป่ามันเกิดการลักไม้ครับผม ไม้พะยูง ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิถ่ายหยังลงให้พี่น้องเบิ่ง ก็นี่แหละครับ ถ่ายอันแนวเจ้าของมีนี่แหละครับ ถ่ายตั๊กแตนครับผม เลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าครับ นี่ครับผม อายุก็ได้ 12 มื้อครับ 12 วัน หลังออกจากไข่ครับผม ตามนี้เลยครับ จากที่สังเกตการเลี้ยง 10 กว่ามื้อครับ เห็นว่าตั๊กแตนเลี้ยงพันธุ์นี้ครับ ปาทังก้านี่มันมักแดดครับพี่น้อง มันมักแดดเป็นพิเศษ พื้นที่นี่ก็ประมาณเมตรคูณ 2 เมตรครับผม กว้างเมตรหนึ่ง ยาว 2 เมตรครับ ที่เอามาเลี้ยง ใส่ไข่ไปขีดหนึ่งครับผมนี่ ไข่ตั๊กแตนปาทังก้าขีดหนึ่ง ซื้อมาในราคา 1,000 บาทครับ อาหารก็อย่างที่เห็นเลยครับพี่น้อง เป็นหญ้าเนเปียครับ นี่ครับ หม่องนี้มันเป็นแดดครับ หม่องนี้ หม่องที่มันมาออกกันนี่มันเป็นแดด เลี้ยงมา 12 มื้อ ลอกคราบไปสองรอบแล้วครับ ถามว่าตัวใหญ่ขึ้นบ่ นี่ครับ เบิ่งใกล้ๆ หัวเป็นหลึมๆ อยู่ครับ อากาศช่วง 5 มื้อมานี่ก็บ่มีแดดครับ บ่ค่อยมีแดดเลย จะเป็นฝนตกซะเป็นส่วนใหญ่ครับผม แดดก็ประมาณ 4-5 นาทีครับ ก็ฝนมาอีกเทื่อหนึ่ง อยู่จั่งซี้แหละครับ 4-5 มื้อมานี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเต้น เลี้ยงก็ง่ายครับ เลี้ยงง่ายแฮง ถือว่าเลี้ยงง่ายอยู่ พวกลักออกได้ก็หลายครับ ตอนนี้ก็คือพวกเหลือครับนี่ <laughs> มันเหลือครับตอนนี้ ในส่วนของการป้องกันมดครับผม กะนี่ครับ ป้องกันมด ตอนนี้หม้อฮ้างครับ หม้อเก่าที่มันฮ้าง ใส่น้ำแล้วก็ใส่ทรายอาเบตครับผม ตอนนั้นก็คือกันครับ แบบเดียวกันเลยครับ นี่ข้างในมันจะบ่ค่อยมีตั๊กแตนครับ ตัวข้างในนี่ มันจะมาออกกันอยู่โซนนี้ครับ บริเวณนี้เลย เลี้ยงแล้วก็เบิ่งพฤติกรรมมันไปเรื่อยๆ ครับผม ก็เห็นพฤติกรรมมันว่ามันมักแดดครับ นี่ครับ มันจะมาออกกันอยู่โซนที่มันมีแดดครับ ผมสิพยายามถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ มาเบิ่งต้นทุนที่ลงไปครับผม ต้นทุนก็มีตั๊กแตนครับ ไข่ตั๊กแตน 1 ขีดครับผม 1,000 บาท แล้วก็แค่นี้ครับ บ่มีหยัง แพแยงกะแพแยงเก่าครับผม ที่เอามาเฮ็ด เป็นแพแยงที่แทบบ่ได้ใช้แล้วครับ เป็นแพแยงเก่า เอามาเย็บครับผม แล้วก็หญ้าก็แบ่งกินกับควายครับผม เลี้ยงง่ายกว่าควายครับ บ่แอ่วกินหยัง ขอแค่มีหญ้าอยู่ในคอกเพิ่น นี่ครับ เดี๋ยวผมสิอัปเดตลงเรื่อยๆ นะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าเขาเจ้าขายโตมันก็ราคาอยู่ที่ 450 บาทครับ ต่อ 1 กิโล ผมก็บ่ฮู้ว่าไข่ 1 ขีดมันสิสามารถขายโตได้จักกิโลครับผม ก็รอเบิ่งมื้อนั่นแหละครับ มื้อที่ผมเฮ็ดอัปเดตคลิปลงเรื่อยๆ ครับผม ว่าเฮาสิคุ้มทุนบ่ อันนี้ผมเป็นเลี้ยงเป็นแค่การทดลองเลี้ยงครับผม บ่ได้ทันได้เฮ็ดแบบเอาจริงเอาจังหยัง ก็ลองเบิ่งพฤติกรรมมันก่อนครับ ว่ามันธรรมชาติมันมักแนวใด เฮาค่อยสิได้ปรับง่ายครับผม อาหารก็มีแค่หญ้านี่แหละครับ หญ้าเนเปียครับ หัวอาหารก็บ่ให้กิน บ่มีให้กินคือจิหล่อครับผม โอเคนะครับผม มื้อนี้ก็ 12 วันครับ 12 วันผ่านไป เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมสิอัปเดตไปเรื่อยๆ ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ มักคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้นำแน่ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ